สวัสดีครับ จันโตร่มบินสุรินทร์นะครับวันนี้มาดูสนามบินสุรินทร์ภักดีนะครับอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมได้ทำเรื่องขออนุญาตนะครับ อขออนุญาตใช้สนามนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ขอประกาศถึงพี่น้องร่มบินนะครับว่า ถ้าจะมาเยี่ยมเยียน หรือมาเยี่ยม ร่มบินสุรินทร์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับที่นี่นะครับจะเป็น ลานบินแล้วก็ลาน take off แล้วก็ landing ของเรา นี่ครับดูครับเดี๋ยวให้ดูสนามเราก็สามารถที่จะมา take off ที่นี่ได้แล้วก็ บรรยากาศดีมากครับลม นี่ครับ ให้ดูรอบๆเลยนะฮะ อากาศดีมากครับตรงนี้ลมเหนือใต้ได้เลยครับ เหมาะกับการ บินร่มบินมากเลยนะฮะสามล้อก็ได้ครับนี่สบายเลยครับเนี่ย โอเคครับยินดีต้อนรับพี่น้องร่มบินนะครับที่จะมา เยี่ยมเยียนนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้เราสนามเราก็ ไม่มีการใช้พาณิชย์นะครับก็ถ้าต้องการที่จะใช้ก็ต้องขออนุญาต ไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ